ตอนนี้เราอยู่วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ แต่ก็ต้องใช้ เวลาเดินอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีครับถนนมันลาดยางนะครับ นะ
ไอ้อิดบอกกลัว
วันนี้เรามากับเพื่อนแคทครับ
กลัวความสูง
เพื่อนแคทเขากลัวความสูงครับผม
สูงครับ
ถามว่าวันนี้เดินไหวไหมครับ
สบาย
อ่าเดินไหวนะครับ
จอกจอก
แต่ผมไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะนั่งพักแถวๆนี้นะครับ
ไรสาระเบียร์
ระหว่างทางก็จะมีจุดให้นั่งพักนะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับที่เรามากัน ขึ้นทางนี้กันครับ
แม่ใหญ่ขึ้นไม่ไหวแม่ใหญ่นั่งรอลูกหลานอยู่นะ
กี่เมตรโมครับ
ไม่รู้
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น นะครับ บนดอยนะครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ครับเพื่อนเราก็ โบกไม้โบกมือนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะแข็งแรงพอที่จะขึ้นไหวไหม รู้สึกจะเริ่มเหนื่อยแล้วครับผม เพื่อนแคทของเราก็ แข็งแรงครับ เดินได้เรื่อยๆครับ ไหนลองส่งเสียงหน่อยครับผม นะครับเพื่อนแคทบอกว่าอิดครับ อิดนี่ไม่ใช่ที่สร้างบ้านนะครับอิดนี่คือแปลว่าเหนื่อยนะครับ ผมก็เช่นกัน
สูงแล้วปะ
เพื่อนเราไม่ไหวแล้วนะครับ
สูงเกินปะ
พักก่อนก็ได้นะครับมียาดมให้นะครับระหว่างทางก็จะมียาดมให้นะครับเนี่ยนะครับ
มันสูงไปปะ
ไหนว่าออกกำลังกายมาอย่างแข็งแรงครับ
อ๋อ หาขาสั่นเพราะมันสูงเนี่ยแหละ ถ้าขึ้นไปสูงขึ้นติ๊กว่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นเป็นไปเก็บอินเสิร์ตข้างบนนะครับเดี๋ยวเพื่อนแคทเขาจะตามมานะครับ ไปก่อนนะเพื่อนแคทขึ้นมาเด้อ พลาดไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียวนะครับไม่งั้น หนังถลอกครับ ว้า มีสะพานลอยด้วยนะครับ เอาไว้เปิดปิด เป็นไงครับ
ขาสั่น
ทำไมต้องสั่นครับ อันนี้ยิ่งสั่นนะครับนี่มันแขวนนะครับนี่ อือเพื่อนแคทว่าไงครับเพื่อนแคท
น่ากลัวตอนนี้
เพื่อนแคทเขาเสียวไปแล้วนะครับ เสียวเหมือนเสียวสาวไหมครับ ว่าไงครับเพื่อนแคทเสียวเหมือนเสียวสาวไหมครับ
ปวดแขนเลย
<laughs> นี่ก็จะเป็นสลิงนะครับ อาจจะเป็นสะพานที่เอาไว้เปิดปิดได้นะครับ ยึดเพื่อความแข็งแรง ค่อยๆเดินนะครับเพื่อนแคท รู้สึกว่าจะขาสั่นนะครับเราอะ
สั่นมากเลย นี่จะประกอบความสูง
ฉันจะพาเธอลอย จะถึงแล้วครับเพื่อนแคทนิดเดียวครับ เพื่อนแคทบอกไม่ไหวแล้วครับผมกลัวความสูง ผมก็เหนื่อยครับ <laughs> ยังครับ ยัง ยังอีก ยังไม่ถึงอีก <laughs>
นี่มันถึงเนี่ย
ยังครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วครับ ใกล้ใกล้จะเป็นลมแล้วครับ ไม่ได้ใกล้จะถึงนะครับใกล้จะเป็นลมครับ ทางนี้มีท่อต่อน้ำด้วยนะครับ ท่อต่อน้ำเลี้ยงนะครับ ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ครับ ตอนลงเราจะปวดเข่ากันอย่างมากครับ ได้ยินเสียงกวาดลานวัดแล้วครับผม คงจะถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมุมสูงกัน มาถึงแล้วนะครับผม
เป็นหมวดใช่ไหมที่เข้ามากุมหัวใจ ของผมสายตาคมของหมวดนั้นมันช่างงามบาดใจถ้าหากตอนนี้หมวดไม่มีใครให้ผมเข้าไปได้ไหมสี่ห้องหัวใจ ผมยอมให้คุณนั้นจับกุม เห็นมาแต่ไกล ก็ทำให้ใจผมสั่นไหวคุณใช่ไหมที่ยืนอยู่ตรงนั้น ยิ่งเข้าไปไกล หัวใจก็ยิ่งสั่นที่เป็นแบบนั้น ก็เพราะคุณ รอยยิ้มคุณที่ส่งมาเพียงสบตาก็ทำให้ใจของผมแทบละลาย อยากรบกวนคุณช่วยผมทีได้ไหม ช่วยเข้ามาจับกุมหัวใจของผมที
เป็นหมวดใช่ไหมที่เข้ามากุมหัวใจ ของผมสายตาคมของหมวดนั้นมันช่างงามบาดใจถ้าหากตอนนี้หมดไม่มีใครให้ผมเข้าไปได้ไหมสี่ห้องหัวใจ ผมยอมให้คุณจับกุม แววตาของคุณทำให้ผมนั้นสับสนไม่ได้ผิดอะไรแต่อยากให้คุณมาจับผม จับตรงหัวใจผมได้ไหมเจอคุณที่ไรหัวใจมันเรียกร้องว่าอยากได้คุณคนนี้ไว้ในครอบครองต้องทำยังไงหมวดช่วยบอกผมทีวันจันทร์มันก็เหงาวันอังคารมันก็เศร้าวันพุธก็ว่างเปล่าไม่รู้ฉันเป็นอะไรไม่ว่าจะพฤหัสศุกร์เสาร์ผมก็ทำได้เพียงแค่นั่งเหงาคิดถึงคุณทุกครั้งคราวแบบนี้เรียกรักหรือเปล่าอยากขับรถเข้าด่านไปเจอหมวดอีกครั้งผมจะพูดให้ซึ้งว่ารักคุณดังดัง วันให้คุณฟังผมได้ไหม
เป็นหมวดใช่ไหมที่เข้ามากุมหัวใจ ของผมสายตาคมของหมวดนั้นมันช่างงามบาดใจถ้าหากตรงนี้หมวดไม่มีใครให้ผมเข้าไปได้ไหมสี่ห้องหัวใจ ผมยอมให้คุณจับ
เป็นหมวดใช่ไหมที่ทำให้ใจผมตึกตักอยากจะหมวดอีกทีต้องผิดกฎหมายข้อใดครับไม่รู้ละกฎหมายผมรู้จักแต่กฎรักจับผมเลยครับหมวดกุมหัวใจผมไปเลยครับ เอาตัวผมไปเลย
เห็นอะไรอย่าเข้าไปสิ เธอมาทำให้ใจละลี่ เธอเข้ามาเป็นมาตาของหัวใจ ยิงผมเลยครับหมวดผมยอมตี
เป็นหมวดใช่ไหมที่เข้ามากุมหัวใจของผมสายตาคมของหมวดนั้นมันช่างงามบาดใจถ้าหากตอนนี้หมวด ดไม่มีใครให้ผมเข้าไปได้ไหมสี่ห้องหัวใจ ผมยอมให้หมวดจับกุม
เจ้าใช่ไหมที่เข้ามากุมหัวใจของผมสายตาคมคมมัวนั้นมันช่างงามบาดใจถ้าหากตอนนี้หมวดไม่มีใครให้ผมเข้าไปได้ไหมสี่ห้องหัวใจ
นะ
ผมยอมให้คุณนั้นจับกุม